พร้อมไหมคะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปเอาสี่ จี ไปเอาสี่จีกับไมค์ เร็วๆค่ะ
แป๊บนึงด้านหลังด้านหลังกล้องด้านหลังแป๊บนึง เอาขยับขยับไปพี่นิดนึง
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
พี่ตาลไม่ตีป่ะ
ไม่ตีไม่ตี
ขอหน้าดิ้งรอแป๊บนึง ได้ไหมครับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองอ่าครับอาจารย์
โอเคครับ
ได้ครับ
อ่า
อ่าครับเบื้องต้น
อาจารย์เมื่อกี้จากการลงไปตรวจสอบเบื้องต้นเป็นไงบ้าง
เออเราดูด้วยสายตาเนาะ ก็เห็นว่าน้ำยังไหลอยู่ เมื่อมีน้ำไหลอยู่เนี่ยเรื่องดินเนี่ยมันจะทำให้อ่อนตัวเวลาเจอน้ำเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะไหลไปตามจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำเนี่ยมีโอกาสคล้ายน้ำเลยเพราะน้ำพาไปเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ทุกส่วนกำลังพยายามที่จะบล็อกน้ำไม่ให้เกิดการไหลอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยมีท่อน้ำยังไหลอยู่ขณะเขาพยายามปิด แต่ตอนนี้พยายามกั้นอยู่ ถ้าเกิดวันนี้ ปิดได้ เราก็ยังสามารถที่จะ บอกได้เรื่องของเสถียรภาพและการป้องกันในตัวถัดไป แต่ตอนนี้เราเห็นว่าดินที่อยู่ใต้ฝั่งตรงข้ามคือของ สนใช่ไหมครับ เสาเข็มขาดอยู่ ตัวอาคารค้างอยู่ได้ด้วยส่วนที่เหลือ ก็เลยคิดว่าจะเข้าไปดู สักนิดหนึ่งว่ารอยร้าวอยู่ตรงไหนและกั้นบริเวณเนี่ยเพียงพอหรือเปล่าเพื่อไม่ให้คนที่อยู่ทางฝั่งของโรงพักเนี่ย อันตราย อันนี้สำคัญมากเลยจะต้องไม่ให้เข้าไปในบริเวณที่ใกล้เคียงจากตรงนั้นนะครับส่วนตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยก็ขอดูดูนิดนึงว่าผนังเนี่ยมีความหนาเท่าไหร่มีมีกำลังต้านทานแรงไหวไหมแต่ข้างล่างเนี่ยเป็นเบสเมนต์เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยตอนเขาออกแบบมาเนี่ยเขาออกแบบมาในระดับที่ป้องกันการดันของดินด้านข้างอยู่
อืม
เพียงแต่เราอยากจะรู้ว่ามันมีรอยแตกหรือรอยอะไรอยู่หรือเปล่าตอนนี้
มันเป็นน้ำที่ไหนคะน้ำน้ำใต้ดินหรือน้ำจาก
เออเห็นบอกเป็นเป็นเป็นน้ำจากเอ่อ ท่อระบายน้ำผสมกับท่อประปาแต่เราไม่ทราบว่าต้นต้นทางนะปิดได้ไหม
อ๋อ อืม
แต่ตอนนี้เขาก็บอกว่าหยุดไปพักหนึ่งแล้วแล้วก็กลับมาใหม่ นะครับจะเห็นว่าดินเนี่ยยังมีการเคลื่อนตัวอยู่บ้างในบางจุดก็เพราะเรื่องน้ำเนี่ยแหละถ้าหยุดเรื่องน้ำให้ได้ก็จะช่วยเราได้มากทีเดียวนะครับในเบื้องต้นเป็นอย่างนี้
อาจารย์ค่ะความเสี่ยงเรื่องของฝนถ้าฝนตกลงมาเพิ่มเติม
อาจารย์ครับในส่วนของสอนอ
อันนี้ก็พูดมาตลอดทางนะเมื่อกี้บอกได้เลยว่าถ้าฝนตกลงมาน้ำน้ำน้ำฝนลงมาเนี่ยโอกาสที่ดินที่เราเห็นว่ามันค้างอยู่มันก็จะไหล นะครับมีโอกาสที่จะไหลเพิ่มเติม
แผนการทำงานคร่าวๆหลังจากเบื้องต้นนะคะเราวางไว้ยังไงบ้างต่อ ที่จะ
ก็ขั้นขั้นต้นคือปลั๊กน้ำนะครับและกั้นขอบเขตพยายามไม่ให้มันเกิดขยายวงในการที่จะพังทลายของดินมากขึ้นและการป้องกันไม่ให้เกิดการขยายวงก็คือเราต้องให้ดินตรงบริเวณนี้ยุบลงไปมากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้เขามีเสถียรภาพชั่วคราวอยู่
อืม
เขาเรียกเสถียรภาพชั่วคราวความลาดเอียงที่มีอยู่เนี่ยแสดงมีเสถียรภาพชั่วคราวแต่ถ้ามีน้ำมาเสริมมาเพิ่มอะไรทำให้อ่อนตัวไอ้ดินที่อยู่ข้างล่างค้ำอยู่เนี่ยมันไหลข้างบนมันก็ไม่เสถียรไม่เสถียรก็มันก็จะปรับการการไหลให้มีเสถียรภาพใหม่ แต่ว่าอันทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูอาคารของเรานะว่ามันไปถึงตรงไหนยังต้านอยู่ไหวไหมอย่างอาคารหลังที่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่เดี๋ยวกำลังจะเดินข้ามไปเนี่ยที่เป็นของตำรวจเนี่ยนะครับเสาเข็มเขายาวเท่าไหร่ แล้วดินที่เลื่อนมาถึงขนาดนี้แล้วเสาเข็ม สองถึงสามต้นนี่มีการแตกหักอยู่แล้วเนี่ยยังที่เหลือยังไหวไหมมันจะมีรอยแตกให้เห็น
การการสไลด์ของดินในขนาดเนี้ยมันจำเป็นต้องหาอุปกรณ์มาช่วยไหมหรือเราต้องรอให้มันมันหยุดสไลด์เองหรือยังไง
ไม่ไม่ครับโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะต้องพยายามหาทางที่จะหยุดแต่ว่าถ้าเกิดเราหยุดที่ปลายทาง
อ่า
เรายังไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุสุดท้ายดินก็ยังไหลอยู่ดี
อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นการที่ป้องกันอย่างเวลาเราไปช่วยกันหลังน้ำท่วม ปีห้าสี่อ่ะพอปีห้าห้าเราก็ไปช่วยกันป้องกันดินริมตลิ่งหลายที่ ไม่ให้ไหลเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าต้นเหตุของแรงหายไปแล้ว
ครับ
แล้วตอนนั้นเราก็ใช้เสาเข็มปักเป็นแนวอะไรเงี้ยเสาเข็มไม้ด้วยซ้ำตอนนั้นนะครับก็และแต่ละที่เนี่ยเราก็พยายามแก้ไขตามสถานการณ์เอาแต่ตอนนี้เราดูเรื่องความปลอดภัยก่อนเนาะความปลอดภัยของประชาชนความปลอดภัยของอาคารและสิ่งที่เรากำลังทำอยู่คนหมายถึงว่าพยายามช่วยกันอยู่เนี่ยคนที่มาช่วยกู้ภัยเนี่ยต้องปลอดภัยด้วย
ครับ ครับ ครับอาจารย์ก็แสดงว่าตอนนี้คือน้ำเรายังไม่สามารถหาที่มาของในท่อน้ำได้เหรอครับหรือว่า
เขาเขาเขาเจอแล้วแต่ว่าเขาก็พยายามปิดแต่มันยังมันยังไหลอยู่ก็เลยคิดว่าเป็นน้ำค้างท่อเราก็เลยรอดูว่าตอนนี้
อ่า
หยุดได้จริงไหมจะเอากระสอบทรายเข้าไปปิดบล็อกไว้นะครับแล้วใช้วิธีสูบออกดีกว่าไหมก่อนที่เขาจะมาลงตรงนี้
อ่า
ครับ
มันห่าง
เพราะกระสอบทรายเนี่ย
แสดงว่า
มันห่างจากจุดมันห่างจากตัวปากอุโมงค์เยอะไหมคะไอ้ตัว
จะช่วย ยังไม่ทราบครับเมื่อกี้ถามเขาบอกแต่เขาทราบแล้วนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อุปกรณ์ที่จะเอามาในการค้ำยันที่เมื่อกี้บอกว่ามันก็จะมีการใช้เรามีการมองไหมคะมันจะไปเป็นอะไรที่จะมาใช้
ต้องต้อง คงคงต้องดูต้องดูตรงนี้อีกทีครับว่าเป็นยังไงความลึกประมาณแค่ไหนที่บอกว่าลึกลึกตั้งเยอะนะตั้งหลายสิบเมตรเนี่ยเอาเอาอะไรวัด
อืม
เราต้องดูด้วยนะครับแต่ว่าคนที่มีข้อมูลเนี่ยอย่างเรื่องแบบแปลนอะไรพวกนี้ก็อาจจะประเมินได้เดี๋ยวถ้าเจอเขาจะได้ถามว่าชัดเจนว่าอยู่ที่ตรงไหน
ด้านล่าง
รวมๆแล้วตอนนี้ครับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนฮะในการเคลียร์ตรงนี้
เอาเอาเป็นว่าเราสามารถยืนอยู่บนตำแหน่งที่มีความมั่นคงได้เราก็ไม่เสี่ยง นะครับเพราะฉะนั้นจุดที่จะยืนก็ต้องดูอย่างเนี้ยอย่างอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่เราบอกว่าเราไปยืนที่ที่ผมไปยืนอยู่เนี่ยก็เราจะบอกว่ามีผนัง ผนังเป็นกำแพงอ่ะกันอยู่กำแพงกันดินที่เขาทำให้อยู่แล้วเราก็จะขอดูว่าเป็นไงมีรอยแตกร้าวไหมถ้าตรงนี้แข็งแรงเราก็ยืนอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรแ
ค่ะ
ครับ
ต่ฝั่งนู้นไม่ใช่ฝั่งนู้นเราเห็นเสาเข็มขาดอยู่เราก็ต้องไปดูว่าคนที่ผู้หน่วยกู้ภัยก็ยังไปอยู่ตรงนู้นอยู่เราจะไปช่วยดูตรงนี้
อ่า ทำงานไม่ได้ อืม
เราคือพูดง่ายๆเราจะไปเน้นเรื่องความปลอดภัยของ คนทำงานประชาชน
ครับ
เป็นหลักนะครับแล้วก็อาคารเนี่ยที่สำคัญ
แสดงว่าฝั่งนู้นก็คือเสี่ยงถล่มลงมาเหมือนกัน
อาจารย์ค่ะขอให้อาจารย์ขยายในเรื่องของทำความเข้าใจเรื่องกำแพงกัน กั้นดินพื้นที่ชั้นใต้ดินเนี่ยค่ะว่าตรงส่วนไหนต้องมีการจัดสร้างตรงส่วนไหนที่ไม่ต้องจัดสร้างก็ได้ค่ะ
ปกติกำแพงกันดินเนี่ยที่เขามีเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันไม่ให้ดินจากด้านหนึ่งไหลไปอีกด้านหนึ่งแต่ในกรณีของเราทำ basement เนี่ยมีห้องใต้ดินเนี่ยยังไงก็ต้องกันเพราะว่าเมื่อก่อนถนนที่มันสูงอยู่ด้านนอกอยู่สูงด้านล่างมันต่ำกว่าก็ต้องเป็นกำแพงกันดินไม่ให้ดินเนี่ยไหลเข้ามาฝั่งนี้ไม่งั้นก็ขุดทำ
อ่า
basement ไม่ได้
ค่ะ
กำแพงตัวนี้ก็ต้องเป็นกำแพงเข็มพืดหรือไม่ก็เป็น diaphragm wall อะไรแบบนี้นะครับ diaphragm wall เป็นชื่อศัพท์เทคนิคเป็นกำแพงคอนกรีตที่ยาวเป็นพืดเลย
แส
ค่ะ
แสดงว่า
และมีความลึกเพียงพอไม่งั้นก็ขุดทำห้องใต้ดินไม่ได้แต่ตอนนี้ในทางกลับกันพอเราทำเสร็จเรียบร้อยกลายเป็นดินทางฝั่งตรงข้าม เกิดการพัง ยุบลงไป ถ้าพูดจะกันตามตรงมันก็คือเหมือนกับจะสองฝั่งความต่างระดับระหว่างดินสองฝั่ง ไม่ต่างกันมากและไม่เหมือนกับตอนที่เขาขุดทำ basement ด้วยแต่เราประมาทไม่ได้ แต่ที่น่าเป็นห่วงทำไมถึงอยากดูฝั่งนู้นก็เพราะฝั่งนู้นเนี่ยเสาเข็มขาด
ไม่มี
อ่า
แล้วเขาเขาเขาไม่มีกำแพงกันดินเนี่ยก็
ไม่มีกันดินด้วย
มันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเขาไม่ได้ขุดทำ basement
ครับ
เหมือนบ้านเราอะครับถ้าดินยุบเยอะๆเราก็จะไม่เห็นหรอกผนังอะเพราะเราไม่ได้ทำ
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเราก็จะได้ไปบอกเขาได้ถูกต้องโดยเฉพาะอย่าใช้น้ำให้น้ำระบายออกมาเยอะอันนี้ต้องขอร้องฝั่งนู้นพอระบายออกมาปั๊บดินที่พังอยู่เดิม
ครับ มันจะทรุดเพิ่ม
ตอนนี้
อ่า
เสถียรภาพเดิมเนี่ยมันจะพังเพิ่มขึ้น
อืม
คราวนี้จะเป็นเรื่องใหญ่
แสดงว่าตอนนี้คือโครงสร้างอาคารฝั่งนู้นก็คือเสี่ยงแล้วเสี่ยงที่จะถล่มลงมาเหมือนกัน
เออก็เขาอยู่ได้ด้วยด้วยส่วนที่เหลือเห็นไหมครับที่เสาเข็มขาดแล้วมันยังอยู่ได้เลยครับ
ครับ
แต่มันก็เห็น
แต่มันต้องมีรอยร้าวไงจะไป
เออ
อ่า
เดินดูในตึก
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เดี๋ยวจะเดินดูฮะจะเดินดูว่ามันมีตามถ้ายังไม่มียิ่งแสดงว่าเขาเขาถ่ายแรงกันได้ดี
แต่
อืม
ครับแต่แต่แต่เมื่อกี้เนี่ยคือแล้วแบบมีเจ้าหน้าที่เขาตรวจวัดเนี่ยมีการลาดเอียงประมาณสามมิลแล้ว
การที่ เอ่อสองมิล
สามมิลอ่าสองมิล
เห็นบอกมีการขยับประมาณสองมิล
ครับ
อ่า
จากการเคลื่อนตัวของเอ่อดินที่ดึงเอาเสาเข็มขาดเสาเข็มจะตกลงมาบ้างมันต้องมี
อ่าครับ
แล้วกล้อง scope eye เนี่ยเราใช้กันหลายงานแล้ว
อ่า
นะครับถ้าทุกงานที่เวลามีปัญหา
อืม เออแล้วแล้วแล้ว
แล้วมันแสดงให้เห็นยังไงคะอ่ะเลื่อนทีละสองบิน
เอาขยับ เวลามันขยับปั๊บเนี่ยมันจะฟ้องเลยว่า
มันอันตราย
ครับ
ยังขยับนะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าเราตั้งเกณฑ์ว่าอยากขยับเกินกว่านี้มันก็จะร้องให้เราอย่างน้อยอาคาร
มันมันมันต้องประมาณเท่าไหร่ครับถ้าถ้าลักษณะว่าภูเก็ต
ไม่อันนี้เขาตั้งแค่เพียงว่าถ้าขยับนิดหน่อยก็รู้เลย
อ๋อ
อ๋อโอเค
ครับ
มีโอกาสที่จะทรุดบ้างน้อยแค่ไหนอะครับ
คลิปในคลิปที่ว่าน้ำมันขังอะไรเงี้ยมันเป็นสัญญาณมาตั้งแต่ ช่วงช่วงเช้าที่ผ่านมาอันนี้
ยังไม่เห็นคลิปตัวนี้เลย
มีค่ะเห็นมีการเผยแพร่ในโซเชียลก็เลยจะถามว่าอย่างเงี้ย
เหรอครับ
ไม่เป็นไร
ถ้ามันมีแบบเนี้ยค่ะมันเป็นเหมือนแบบ มันเป็นแบบ ปัจจัยที่ทำให้ แล้วก็นักวิชาการที่เกี่ยวข้อง
เรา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 ไม่ทราบเหมือนกันผมไม่เห็นไง พอรู้ข่าวทีไรอยู่ต่างจังหวัดทุกที
ในส่วนของ ในส่วนของสอนอนี่ที่เสาเข็มหลุดไปบางส่วนนี่มีโอกาสที่มันจะไปมากกว่านี้มากแค่ไหนครับ
ล้มอ่า
ตอนนี้ถึงจะไปดูรอยร้าวไงฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูนะ แต่ว่าจะต้องเดินเฉพาะในพื้นที่ที่ที่ปลอดภัยเพราะตัวเองก็กลัวเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่กลัวแต่ว่าเดินเข้าไปจะได้รู้ว่าอ๋อตัวคอนกรีตก็ยังไม่ร้าวนะ
แตกขนาดไหน
อืม
ก็แสดงว่าเขายังนั่งได้อยู่
ครับ
อย่างน้อยก็ยังปลอดภัยสำหรับคนที่กำลัง
ดูดู
เสาเข็มหลุด
ดู
ปฏิบัติงาน
ไปส่วนหนึ่ง
ดูจากสายตาแล้วประเมินในเพราะมันมันก็โบไปข้างล่างนี่เยอะนะเรา มีความเป็นไปได้ไหม
ดูแล้วเป็นยังไงเคยเจอแบบนี้บ่อย
กล้าเข้าไหม
ไม่เคย
เคยเจอฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
เคยเจอเมื่อก่อนเคยเจออาคารสองชั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นล้อมแบบนี้แสดงว่ามีการขยับ
อ่าฮะ อ่าอ่าหลบ
อาจจะคนเดินเดินผ่านก็ขยับแล้ว
อ่า
เดินผ่านกล้อง
อาจารย์คะสรุปสาเหตุเบื้องต้นตอนนี้เท่าที่ดูอะค่ะมันเกิดจากดินสไลด์หรือว่าตัวน้ำที่บริเวณช่องว่างระหว่างสถานที่กับสถานที่นะคะ
คือคือสาเหตุเนี่ยว่ามันเกิดเพราะอะไรทำไมมันถึงยุบเนี่ยยังตอบไม่ได้ต้องปล่อยให้ผู้ที่เขาเกี่ยวข้องเป็นคนตอบ นะครับสงวนสงวนสิทธิ์ว่าจะไม่ตอบเลยเพราะเราไม่รู้แต่ตอนนี้พอมันพังไปแล้วเนี่ยมันหลุดไปแล้วเนี่ยทำยังไงให้
ให้มันเท่าเดิมมาอยู่
พี่น้องประชาชนที่อยู่แถวนี้ยังปลอดภัยอาคารยังปลอดภัยขอขอดูตรงนี้ก่อน
ค่ะ
โอเคครับผมอาจารย์
นะครับ
ค่ะ
อีกทีประมาณแค่ไหนที่แบบในมุมมองของเราว่าจะปลอดภัยแล้ว
พร้อมกัน เอ่อตอนแรกเขาเอา ทรี ดี มาด้วยเหรอครับ อ๋อ ทรี ดี สแกนใช่ไหมฮะอ๋อเขาเขาก็อยากจะเห็นภาพรวมสามมิติ ภาพรวมสามมิติ อย่างน้อยที่สุดมาวัดความกว้างความยาวความลึกของหลุมที่พูดบอกว่าสามสิบเมตรบ้างสี่สิบเมตรบ้างเนี่ยดินแน่น
ค่ะก็เป็นความเห็นจากอาจารย์ธเนศนะคะอดีตอุปนายกสภาวิศวกรนะคะซึ่งท่านก็ลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์สำหรับเหตุ ที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งอาจารย์เราอยู่ฝั่งทางด้านของโรงพยาบาลวชิระที่ยืนอยู่ณขณะนี้คุณผู้ชมนะซึ่งเป็นจุดที่เรียกว่ามันมีแนวผนังกั้นนะคะ กั้นดินในการอ่าของของตัวอาคารของโรงพยาบาลที่อยู่นะคะก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งค่ะแต่ฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งทางด้านของสนเองก็คือนะคะ อ่าของสนซึ่งก็เรียกว่า แนว ดินที่มันสไลด์ลงมาก็ยังมีต่อเนื่องนะคะ ไอตัวเสาไฟฟ้า ที่อยู่บริเวณด้านหน้าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแต่ก่อนมันก็ตรงๆอะตอนนี้ก็เอนลงนะคะซึ่งก็แสดงเห็นว่าข้างล่างเนี่ยมันก็ยังมีการสไลด์ของดินอย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชม มีการสไลด์ของดินอย่างต่อเนื่องซึ่งทางด้านของทีมวิศวกรเขาก็นำเครื่องไม้เครื่องมือนะคะมาจับวัดตรวจวัดนะคะถ้าหากมีความเคลื่อนของดินสไลด์เนี่ยก็จะมีสัญญาณเสียงออกมานะคะก็ เบื้องต้นอาจารย์ธเนศก็บอกนะคะว่าการสไลด์ของดินยังมีต่อเนื่องนะคะสาเหตุอาจจะในเรื่องของน้ำนะคะน้ำที่อยู่บริเวณทางด้านของอุโมงค์นะคะที่มีการทำให้เกิดดินนะผสมน้ำแล้วก็สไลด์ลงมานะคะก็เรียกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะยับยั้งหรืออุดช่องนะคะตรงจุดที่ไอตัวน้ำที่ทำให้เกิดดินสไลด์ลงมานี้ได้เนี่ยค่ะ ซึ่งทางทีมวิศวกรแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็มีการประชุมแล้วก็ประเมินสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องอย่างเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ มีการใช้เจ้าหน้าที่โรยตัวเพื่อที่จะไปเอารถนะที่ตกไปข้างล่างตัว หลุมเนี่ยค่ะขึ้นมานะคะแต่ปรากฏว่านะคะช่วงนั้นก็เกิดดินสไลด์ลงมาด้วยอย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะก็ทำให้ต้องยุติในเรื่องของการดำเนินการดังกล่าวนี้นะคะเพื่อความปลอดภัยของทางเจ้าหน้าที่นะคะซึ่ง เขาจะมีเครื่องไม้เครื่องมือตรวจวัดทั้งใช้โดรนนะคะในการตรวจจับนะคะต่างๆก็มีนะคะใช้โดรนแล้วก็ใช้เครื่องมือ ตรวจวัดความเคลื่อนไหวหรือการสไลด์ของดินถ้าหากยังมีความไหลของดินเนี่ย มันก็จะส่งสัญญาณเสียงดังออกมาคุณผู้ชม นะคะเดี๋ยวนะ แอดมินก็ขออนุญาต ใส่นี่ก่อน อ่า ค่ะเพราะว่าตอนนี้ การไหลของดินในอุโมงค์นะคะในในตัวของหลุมตัวบ่อเนี่ยก็ยังมีอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมนะคะก็ทำให้ทางเจ้าหน้าที่เองตอนนี้ไม่สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการ ขั้นตอนต่างๆนั้นได้นะคะตอนนี้ก็มีการให้ทางบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะออกมา จุดที่น่ากลัวก็คือฝั่งด้านของสนนะคะฝั่งสนเพราะว่า มันจะมีการไหลของดินมาอย่างต่อเนื่องตอนนี้แอดมินก็พยายามที่จะ ไม่ค่อยเข้าใกล้เท่าไหร่ ไม่อยากจะเข้าไปใกล้เท่าไหร่เพราะว่า อ่ะเราต้องทำตามทางเจ้าหน้าที่เขาเนาะ อ่ะขอนิดนึงนะคะคุณผู้ชม อ่ะมันก็ยังมีน้ำจากท่อระบายน้ำหรือน้ำอะไรมันก็ไหลชะมาเรื่อยๆแล้วก็ไอตัวดินน่ะมันก็จะสไลด์ลงมาเรื่อยๆนะคะซึ่งฝั่งด้านนู้นมันจะไม่มีแนวกำแพงกั้นดินแนวกั้นดินไว้นะคะก็จะทำให้ อุโมงค์มันก็กินเข้าไปเรื่อยๆดินก็สไลด์มาเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ก็จะต้องมีการอุด จุดที่ น้ำมันไหลแล้วก็ ไม่ให้ดินสไลด์ลงมานะคะฝั่งที่ดิฉันยืนตรงนี้ก็คือบริเวณทางด้านของโรงพยาบาลซึ่งจุดนี้มันก็จะมีแนวขั้นแนวคันดินกั้นไว้อยู่เนาะ อ่า มีเรื่องอยู่สรุปคืออ่ะ เอาอยู่ใช่ไหมครับอ่า เอาอยู่นะคะก็น่าจะเอาอยู่แต่ก็ มีขั้นตอนในเรื่องของการทำงานเนาะเพื่อความปลอดภัยของทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง โอ้ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นภาพ อย่างเสาเข็มของสนเนี่ย ของอาคารสน สามเสนเนี่ยเขาบอกว่ามัน พังไปหนึ่งอันเนาะ หนึ่งเสา
สองต้น
สองใช่ไหมสองต้นเหรอ
ที่ขาดนะ
ขาดสองต้นเลย
ฝั่ง
แล้วก็ก็ร้าวแล้วอาคารก็เริ่มร้าวแล้ว ทรุดแล้วก็ร้าวแล้วแล้วก็มันก็ต่อเนื่องไปจนทั้งถึงตัวแฟลตที่อยู่ด้านหลังค่ะสนนะคะ ตรงนี้ก็มีการสั่งอพยพสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่บนแฟลตละ แต่มีปัญหาก็คือรถยนต์ รถยนต์ต่างๆนะคะที่อยู่น่ะตรงหน้าแฟลตอยู่ใต้โรงพักเนี่ยค่ะ มันก็มีทั้งรถหลวงและรถส่วนตัวเนาะ มันไม่สามารถที่จะนำออกไปได้
อ๋อ ไม่แต่กูไม่ได้เหม็นไอ้มิ้นแน่เลย
เนี่ย
ทำอะไร
มันก็สไลด์มาเรื่อยมันก็อืมจริงๆ
พี่น้ำเข้าได้พี่น้ำเออใช่ใช่
ไอ้ตรงที่รถรถบรรทุกไอ้รถรถรถกระบะที่มันก็หล่นไปแล้วใช่ไหมไอ้ตรงที่รถกระบะ
เขายกเขายกขึ้น
ไม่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 ไอ้ตัว
แต่ต่อ
เออไอ้ตัวเออตอมันมันหล่นไปแล้วใช่ไหมอ๋อ
ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว แต่พอดีเขายกรถได้
อ่าใช่ใช่โชคดีโอ้คันนั้นนะ ฟุกมาก เอาเดี๋ยวไปต่อ
ประเด็นก็คือเหลือรถเก๋ง
เนี่ยคันเนี้ยอ๋อ แล้ว เขาจอดทำไม
จอดเช็คอะไร
กั้นเหรอจะมากั้นไม่ต้องกั้นแล้วมีใครเข้าไปแล้ว
ตัวยิงยิงนี่ไง
ดีนะ
อ๋อ
ระดับนี้
เอายิงอะไรอะ
ใช้กล้องยิง
ยิงเพื่อ
ระดับการ
จันเอียง
อ๋อ ไอ้ที่เสียงดังเมื่อกี้ก็แสดงว่ามันมีการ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 ทรุดการขยับตัวของนี่เนาะมันเสียงที่ดังเมื่อกี้มันก็ยังต่อเนื่องเนาะ ทีไหมตั้งแต่เที่ยงมาตัวเอง อืม ตอนนี้เราหยุดหยุด หยุดเอ่อการทำหน้างานอยู่ใช่ไหมพี่ หมายถึงเจ้าหน้าที่ต่างๆก็ตรงนี้อยู่ก็แค่ประเมินแค่แค่ประเมินว่าอะไรเงี้ยอ๋อ
เพราะมันทำทำอะไรไม่ได้เลยพี่แค่มาประ เพราะเนี่ย
ต้องรอประเมินก่อนเนาะ
มันรอมันอะไรมันเรื่อยๆครับ
ใช่ใช่เพราะเห็นเสาเนี่ยมันมันยังยันอยู่ตอนแรก
ใช่ฝั่งนั้น
นี่คุณผู้ชมเสาไฟตรงเนี้ยชุดเนี้ยแต่ก่อนมันยังตั้งอยู่นะ ตอนเนี้ยพอหลังเที่ยงมาที่ผ่านมาเนี่ย มันก็สไลด์กันมาดินก็ข้างล่างก็สไลด์ลงมาจนทำให้ตอนเนี้ยเห็นไหมมันตกลงไปในหลุมแล้ว อืม แล้วก็จะสังเกตดินข้างๆเนี่ยมันก็เลื่อนลงเรื่อยๆสไลด์ลงเรื่อยๆ อ่ะ อ่า ทางม้าลายสีแดงแต่ก่อนยังไม่ถึงนู่นเลยแรกๆแค่เนี้ยมันถึงกินไปถึงนู่นแล้วค่ะ อ่า อ่า โอ้โหอาคารดีนะยังไม่ค่อยมีใครอยู่ตรงนั้นนะ
โหน่ากลัวนะ
น่ากลัว
นี่นะเขาเลยเอาไอ้นี่มาส่องดูจะได้รู้ว่า
ใช่ใช่ นี่ก็ อ่ะขยับอีกนิดนึงคุณผู้ชม เห็นไหมตอนนี้มันอุ้ยเห็นไหมมันก็หล่นมาต่อเนื่องเห็นไหมตรงเนี้ย มันขยับตัวอย่าง อืม น่ะเห็นไหมโอ้โห โอ้โอ้ อ่า โอ้โอ้ คุณผู้ชม ทางอะไรนะ ทางม้าลาย ทางม้าลายสีแดงเนี่ยมันก็เริ่มเริ่มร่วงมาละ ก็ปล่อยทรุดตัวหยุดแล้วถึงล้อมอ่าใช่ค่ะก็รอให้มัน การทรุดตัวนี่มันหยุดก่อนหรือถ้าหากมีจุดไหนที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ทรุดตัวไม่ว่าจะเป็นน้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องหาจุดก่อนแล้วก็ไปดำเนินการเกี่ยวกับ การ แก้ไขตรงนั้นเนาะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ดินมันทรุดตัวลงมาซึ่งตอนนี้จะสังเกตว่ามันก็ นะ ทรุดมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ดินสไลด์อย่างต่อเนื่องมาเสียงแบบเนี้ยคุณผู้ชมได้ยินเสียงก็แสดงว่า มันบอกแล้วว่า ทรุดตัวอ่าขออนุญาต ออกจากพื้นที่ ไปละ ใช่เมื่อสักครู่
ถ้ามันดังคือดินเคลื่อนใช่
ได้ยินใช่ใช่ใช่
ถ้ามันดังคือดินมันเคลื่อนตัว
นี่ค่ะก็ใช่ใช่
เราเราต้องเอาความปลอดภัยของเรา
เนี่ยค่ะก็จะเป็นน่ะนี่ค่ะก็จะเป็นทีมที่มีการตรวจจับใช้กล้องนะคะในการตรวจจับ สัญญาณถ้าหากเกิดการสไลด์ตัวหรือการเคลื่อนตัวของดินที่ มีปริมาณมากเกิดความรุนแรงเนี่ยมันก็จะร้องออกมาเสียงดังนะคะ อ่า ขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะกลับไปที่ตั้งแล้วกัน ค่ะนี่ก็เป็นความ เคลื่อนไหวล่าสุดนะคะที่บริเวณ เหตุถนนทรุดตัวหน้าโรงพยาบาลวชิระนะคะ ก็จะต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดเพราะว่าในเรื่องของการเข้าไปแก้ไข การทรุดตัวของดินตรงนี้ก็ยังยังยังคงต้อง เป็นการ แก้ไขโดยเร่งด่วนนะคะ อ่ะคุณผู้ชม ก็ขออนุญาตในการลงไลฟ์เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวติดตามกันช่วงหน้าอีกทีละกันถ้าหากมีความเคลื่อนไหวใดๆเนาะช่วงนี้ก็รอรู้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่นะคะในการทำงาน แล้วก็ทีมงานต่างๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ